สวัสดีครับวันนี้มาบรรยายที่ โรงพยาบาล Vejthani เกี่ยวกับเรื่องของ social media ว่าใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับให้กับคณะแพทย์พยาบาลและก็บุคลากรของโรงพยาบาล Vejthani ครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับแล้วมีใครมาอบรมบ้างวันนี้นะครับจะไปดูบรรยากาศ การใช้ social media รบกวนหน่อยฮะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับนี่ให้ดูนี่ก่อน จะได้ตื่นตาตื่นใจ อันนี้คือโปรแกรม TweetDeck ที่เราจะเรียนกันนะครับ เราสามารถมันเป็น ซอฟต์แวร์บริหาร social media นะครับซอฟต์แวร์บริหาร social media ทั้ง Twitter Facebook แล้วอะไรอีกอะ LinkedIn Google Buzz นะครับ จะเห็นว่าอันเนี้ย คือกลุ่ม friend ของผมที่ผมไปตามคนอยู่ 2,000 กว่าคนนี่นะฮะ กลุ่ม friend อันนี้คือกลุ่มผู้สื่อข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวในประเทศไทย ที่ใช้ Twitter นี่ที่ใช้ Twitter อยู่ตอนนี้ ผมได้รวบรวมรายชื่อแล้วนะครับมีผู้สื่อข่าวอยู่ประมาณ 294 คนถ้าจำไม่ผิด นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศได้แบบเรียลไทม์ณขณะนี้ นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้ใช้กันหมดเลยนะครับ